ติการชุมนุมหรือจะเข้าปฏิบัติการสลายการชุมนุมครับ
ถ้าคนเสื้อแดงยังบังอาจ เดี๋ยวทีวีไม่ติดทีวีไม่ติดเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ เราตัดสินใจแล้ว รัฐบาล ตัดสินใจแล้วหรือไม่ นายสุเทพเทือกสุบรรณ จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม หรือ ทหาร จะเข้าสู่พื้นที่ราชประสงค์ เพื่อใช้กำลังปราบปราม รัฐบาลต้องตัดสินใจ พวกผมพร้อม ถ้ากลับบ้าน โดยเอาความยุติธรรมให้กับเพื่อนที่เจ็บที่ตายไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับอยู่ที่นี่เป็นไงเป็นกัน
ส่วนบรรยากาศที่ด้านหลังเวทีนะครับไม่ปรากฏว่ามีแกนนำในระดับตัดสินใจคนใดอยู่ในพื้นที่ที่เคยอยู่เป็นประจำและไม่มีการประชุมในตู้คอนเทนเนอร์ด้านหลังเวทีตามปกติเหมือนเช่นที่มีการหารือมาตลอด สามถึงสี่ วันหลังนะครับแต่แกนนำทั้งหมดนั้นมีการเปลี่ยนย้ายสถานที่ไปหารือยังห้องกระจกซึ่งเลยออกไปในพื้นที่หลังเวทีอีกจุดหนึ่งโดยที่ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าจะมีการแถลงท่าทีใดๆออกมาหรือไม่หรืออาจจะไม่มีการแถลงแต่จะมีการปักหลักเพื่อรอประเมินสถานการณ์เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนที่สอชประกาศจะตัดน้ำไฟและสาธารณูปโภคต่างๆรวมทั้งระบบการขนส่งสาธารณะโดยรอบพื้นที่ชุมนุมให้หยุดดำเนินการครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ทางเข้าด้านหลังเวทีนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่แกนนำอยู่นั้นมีกาดของกลุ่มนปชจำนวนมากกว่าปกติคอยดูแลตรวจสอบผู้ที่จะเข้าไปยังพื้นที่พักของแกนนำและจากภาพก็จะเห็นได้นะครับว่าแม้สอชจะประกาศมาตรการกดดันมากขึ้นแต่กลับมีผู้ชุมนุมทยอยเข้ามาสมทบในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับพื้นที่บริเวณด้านหน้าเวทีการชุมนุมนะครับที่มีผู้ชุมนุมนั้นทยอยเข้ามาสมทบอย่างหนาตามากขึ้นและสังเกตได้นะครับว่ามีผู้ชุมนุมนั้นมาสมทบที่ด้านหน้าเวทีการชุมนุมมากกว่าช่วงที่มีการประกาศร่วมแนวทางการปรองดองของแกนนำนะครับและช่วงนั้นเองมีแนวโน้มที่จะยุติการชุมนุมครับแต่ขณะนี้มีผู้ชุมนุมทยอยมามากขึ้นครับส่วนรูปแบบการปราศัยบนเวทีนะครับท่าทีของผู้ปราศัยตลอดช่วงบ่ายวันนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนไปจากทุกวันที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดเช่นกันนะครับโดยถึงแม้ว่าผู้ปราศัยนั้นจะเป็นเพียงกลุ่มแนวร่วมที่ไม่ใช่แกนนำแต่ก็มีการปราศัยถึงแนวทางที่รัฐบาลประกาศยุติการเจรจาและไม่มีรูปแบบการปราศัยเพื่อทำความเข้าใจผู้ชุมนุมว่าจะยุติการชุมนุมเหมือนเช่นหลายๆวันที่ผ่านมานะครับส่วนคนนี้คือนายเสนอวิสุทธิธนะรองประธานสหภาพการไฟฟ้านครหลวงซึ่งมาขึ้นเวทีเพื่อปราศัยถึงการให้ความมั่นใจว่า รัฐบาลไม่มีอำนาจในการตัดไฟในพื้นที่โดยรอบพื้นที่ชุมนุมเพราะอาจจะทำให้ถูกการไฟฟ้านครหลวงนั้นฟ้องร้องได้นะครับและเห็นว่าไม่สามารถตัดไฟในพื้นที่ชุมนุมได้ด้วยเพราะว่าผู้ชุมนุมนั้นมีการใช้ไฟฟ้าผ่านเครื่องปั่นไฟอย่างที่เห็นในภาพครับโดยระบุว่าถ้ามีการตัดไฟจริงทางสหภาพการไฟฟ้านครหลวงก็จะต้องร้องเรียนกับผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงครับ ตลอด สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับมีกระแสข่าวมาโดยตลอดว่าแกนนำกลุ่มนปชนั้นอาจจะมีความแตกแยกกันโดยเฉพาะแกนนำส่วนกลางกับแกนนำส่วนภูมิภาครวมไปถึงเชื่อมโยงไปถึงกระแสข่าวที่นายวีระมุสิกพงศ์นั้นไม่เข้ามาในสถานที่ชุมนุมเป็นเวลาหลายวันติดต่อกันและมีข่าวลือต่างๆนานาเกี่ยวกับตัวนายวีระนะครับว่าอาจจะมีการลาออกหรือมีการไปต่างประเทศหรือว่าป่วยนะครับซึ่งทางทีมข่าวเราก็ได้ไปตรวจสอบในเรื่องนี้มาติดตามจากรายงานครับ
นายสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เพื่อรับทราบการร้องทุกข์กล่าวโทษจากเหตุการณ์สั่งสลายการชุมนุมเมื่อวันที่ สิบ เมษายนนายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปชเห็นว่าการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่ ดี เอส ไอ ไม่ชอบธรรมพร้อมระบุให้นายสุเทพเดินทางไปที่กองปราบปรามโดยนปชใช้กรณีที่เกิดขึ้นเป็นเหตุไม่สลายการชุมนุม รวมถึงการไม่เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายกรัฐมนตรีได้แสดงความแปลกใจต่อข้อเรียกร้องของนปช.
แล้วเรื่องที่มาพูดถึงเรื่องของเงื่อนไขของท่านรองนายกสุเทพหรือผมไปมอบตัวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่อง เพราะว่าผมบอกแล้วว่าในเหตุการณ์เนี่ยเราจะมีคณะกรรมการอิสระ ขึ้นมาสอบสวนเหตุการณ์นะครับแต่ว่าท่านรองนายกสุเทพเมื่อเช้าเนี่ยท่านไปเนี่ย ท่านไม่ได้ไปมอบตัวครับ